No เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เพื่อนคลิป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 เฮ้ยช้างเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ทุกคนครับก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นเนี่ยผมอยากจะย้อนกลับไปสักนิดนึงนะครับว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับถึงวุ่นวายได้มากขนาดนี้นะฮะใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมร้านเติมเกมราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเปิดให้บริการตลอด24ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า50แพ็คคูปองนะครับและเติมไวเข้าภายใน5นาทีเท่านั้นนะฮะและอย่าลืม add ไลน์ Golden เติมเกมและติดตาม Facebook Fanpage Golden เติมเกมเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆโปรคุ้มๆก่อนใครบอกเลยคุ้มทุกเกมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะครับพี่มีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ID skin rare rank สูงๆ rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง30 บาทมี ID ให้เลือกมากกว่า200 ID ขึ้นหน้าเพจนี้เลยครับ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขายและเพจยังรับซื้อ ID RoV ราคาร้อนนะครับย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะครับหากสนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเหตุความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากช็อตนี้ช็อตแรกเลยครับทุกคนก็คือช็อตนี้นะครับผมพยายามเดินที่จะมาเคลียร์ creep เลนล่างกับเพนนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับมันหายหมดเลยนะเพนก็เลยเดินไปเช็ค dark นะครับแล้วตรงนี้นะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันยืนดักกันค่อนข้างที่จะเยอะจัดเลยครับแล้วผมก็โดนหยานเนี่ยเก็บไปก่อนเลยฮะหนึ่งตัวแบบนิ่มๆนะครับตรงนี้เนี่ยหยานค่อนข้างที่จะไหลแล้วก็เกิดแบบสุดๆนะครับเลยเข้าไปเก็บ mage เราเนี่ยได้อีกหนึ่งคนนะครับผมตรงนี้เนี่ยยังดีนะครับที่อายากับเพนนะครับยัง warp กลับบ้านมาได้นะครับแต่พอหลังจากที่เพื่อนเรา warp กลับบ้านมาเนี่ยเพื่อนเราก็ไม่รู้ฮึกเหิมอะไรนะครับผมตรงนี้นะครับทำการเปิด ulti เนี่ยพุ่งเข้าไปกลางดงแบบนี้เพื่อที่จะลา dark นะทุกคนแต่ก็อย่างที่เห็นเลยครับเลือด dark เนี่ยยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยด้วยซ้ำนะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยตายฟรีไปอีก2ตัวครับทุกคน
อุ้ยนึกว่าได้โอ้โห อุ้ย ตกใจเลยอยู่ดีพุ่งไปเฉย ยานก็ตายและจังหวะนี้กู Feel the Sun ไปเลยฮะ หัวแตก นี่ไงไอ้ โดนกู <laughs> โดนกู
ตรงฉากเมื่อกี้นะครับถึงจะดูวุ่นวายไปหน่อยนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันยังตี dark ไม่สำเร็จนะครับหลังจากที่เราเนี่ยเข้าไปแบบนั้นกันนะผมและแถมเราเนี่ยยังสามารถยิงเก็บยาเนี่ยได้ไปหนึ่งตัวนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือกที่จะถอยกันไปก่อนนะครับแต่ก็นั่นแหละครับหลังจากที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยถอยไปได้ไม่นานนะครับตรงนี้ฝั่งตรงข้ามก็กลับมาที่จะเอา dark กันต่อแล้วนะครับตรงนี้นะครับทีมเราเนี่ยทำอะไรกันได้ไม่มากนะครับเลยต้องปล่อย dark ตัวนี้เนี่ยให้กับฝั่งตรงข้ามไปฮะนั่นแหละครับแล้วเราก็เข้าสู่ช่วงช็อตกันบ้านสุดแสนที่จะโคตรยากลำบากของเรานะฮะ
No เสีย dark ได้เลยว่ะ เอาละ ตื่นเต้นกันหน่อยนะฮะถ้าเราเสีย dark เนี่ย เพื่อนกูเข้าแล้ว กูตามไม่ทันไอ้เหี้ย เฮ้ยกูตามไม่ทัน โอ้โห อะไรวะเนี่ย แล้วกูฟิกโยกยิงยิง โอ้ยโอ้โอ้ยเฮ้ยได้อยู่เว้ย เฮ้ย เฮ้ย บ้านกู เดี๋ยวไอ้ลิงไอ้เหี้ยเออ เว้ยได้อยู่อะไรวะเนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเหลือช้างอยู่หนึ่งตัวกับแบตอีก 12%
นั่นแหละครับทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยเรากันบ้านไปได้1ครั้งแล้วนะครับทุกคนเราก็พยายามที่จะดัน creep ดันเลนต่อไปครับตรงนี้ก็ยังดันอะไรได้ไม่มากนะครับเพราะ creep เนี่ยมันถล่มทลายแล้วก็เยอะเหลือเกินนะครับและตรงช็อตนี้ครับเพนคนดีคนเดิมของเราอีกแล้วฮะไม่รู้ว่าเข้าไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นอยู่คนเดียวนะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยเพนเราฮะตายไปอีกแล้วครับ นั่นแหละครับตามระเบียบเลยฮะหลังจากที่เพเราตายเนี่ยคนเราน้อยกว่านะฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เข้ามาบุกเพื่อที่จะจบบ้านเราอีกแล้วครับช็อตกันบ้านครั้งที่2ครับ
แล้วกูซอยครึ่งหลอดไปมึง อย่าจะเอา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 เพื่อน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ซอยซอยดิวะ ลิงตายลิงตายตายดิไอ้เหี้ยติดเคียว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
กูยิงกูยิงโอ้ยโอ้ยกูตายแล้ว โอ้ยติดเคียว เฮ้ย เดี๋ยว แล้วกูฟิกยิง อ้า เหี้ย no เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เพื่อนคลิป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 เฮ้ยช้างเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเดือดป้อมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วสามทางแบบนี้ พ่อมึง
นั่นแหละครับทุกคนครั้งที่2เนี่ยเรายังคงสามารถที่จะกันป้อมของเราเนี่ยเอาไว้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยสังเกตดูนะครับว่ามีเอนโซกับอาญาเนี่ยขึ้นไปเล่นกันข้างบนอยู่2คนนะครับแล้วก็ได้ kill มา1 kill แล้วก็พยายามที่จะวิ่งหนีรอดออกมานะครับตรงนี้ผมเห็นว่าเพื่อนในกำลังที่จะแย่นะครับก็เลยพยายามวิ่งไปช่วยรับเพื่อนหน่อยนะครับเพื่อจะฟุกรอดมานะฮะตรงนี้ก็พยายามที่จะช่วยยิงเพื่อนอย่างสุดชีวิตนะครับผมช่วยเอนโซครับตรงนี้เอนโซเสียกอเกิดครับแต่ก็ยังฟื้นมาได้แล้วก็ทำการวิ่งควงโซ่ออกมาได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยเอนโซยังสามารถรอดมาได้นะฮะ
โอ้โหเสียดายให้เลยว่าเสียดายให้เลยว่า โหแล้วคีปมาโคตรเยอะโอ้โหแบตกู10%ดัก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 เจย โอ้ยตื่นเต้นมากกูรักคลั่งแล้วนะ ช่วยเต็มที่แล้วเพื่อน โอ้ยโดนใครก็ไม่รู้โอ้เพนกู เพนกูเพนกูเพนกู แล้วกูฟิกออก โอ้ โอ้ยยานยาเฮีย กูมาแล้วหาผู้พิทักษ์ นี่แหละศึกตัดสินข้อสุดท้าย มาไอ้กูขายรองเท้าทิ้งเลยไม่ได้เดินอยู่แล้วล่ะตรงเนี้ย มาไอ้ ให้มันแพ้ไป จะแพ้ก็ให้มันแพ้ไป โอ้เยอะมาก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  หยานหยานหยานหนึ่ง เพื่อเราล้วงเต็มที่เลย ช้างช้างช้าง แกนดับตายไหม ฟิวเดอร์ซันฟิวเดอร์ซันฟิวเดอร์ซัน อ้าไม่โดนเฮ้ยเพื่อนมันตายสี่แบบนี้โอกาสของเรามาแล้ว
I remember every single shot I've ever fired. ถอย
โอ้ยเพื่อนกูเข้าแล้ว เฮ้ยสวยเพื่อน มารับอยู่มารับอยู่ มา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 ช้าง วิ่งได้อยู่เพื่อนโอกาสเรามาแล้วฟิกยิงฟิกยิง ไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อน อุ้ยคลิปกลางคลิปกลาง อุ้ยจาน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 
กลับไปกันบ้านกลับไปกัน
เฮ้ยคลิปเข้าไอ้เหี้ยเฮ้ยคลิปเข้า
กำลังถูกโจมตี
เฮ้ย เฮ้ย